สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะพ่อหนุ่มแรงงานไทยซาบซึ้งใจทหารอิสราเอล เข้าช่วยลูกชายและคนไทย ปลอดภัยจากสงครามค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานค่ะว่าเมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2566 ที่บ้านเลขที่ 68 หมู่ 10 บ้านโคกน้อย ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนายสราวุธทรงโฉม นายอำเภออุทุมพรพิสัย พร้อมด้วยนายนิรุตเกตกุล นายกเทศมนตรีตำบลโคกจาน นางยุพาพินศรียงยศ กำนันตำบลโคกจาน ผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ ครอบครัวนายอุดมพรจำปาหอม อายุ 37 ปี แรงงานไทยที่อิสราเอล หลังตกอยู่ในพื้นที่การสู้รบ สงครามระหว่างฮามาสโจมตีอิสราเอล เมื่อวันที่ 7 ตุลาคมที่ผ่านมา เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตและถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งที่บ้านหลังดังกล่าว ได้พบกับนายวิเชียรจำปาหอม อายุ 72 ปี พ่อของนายอุดมพรกำลังนั่งติดตามข่าวสารของลูกชายจากสื่อออนไลน์อย่างใกล้ชิด โดยมีญาติพี่น้องแห่ให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามเพื่อขอให้ปลอดภัย นายวิเชียรจำปาหอมเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังค่ะว่า ตนมีลูกอยู่ 3 คน ซึ่งนายอุดมพรเป็นลูกคนเล็ก ที่ไปทำงานที่อิสราเอลได้เพียงแค่ 5 เดือน ก็มาเกิดเหตุสู้รบกันแล้ว วันที่เกิดเหตุวันแรกลูกได้ส่งคลิปมาให้ดู ตอนที่คนงานพากันหลบลูกระเบิดและกระสุนปืนใหญ่ จนต้องวิ่งหนีตายกันอย่างแตกตื่น เข้าไปหลบอยู่ใต้ท้องรถไถการเกษตร ซึ่งตอนนั้นก็ยังได้คุยติดต่อกันได้ตามปกติ แต่เมื่อวานนี้ตนไม่สามารถติดต่อลูกชายได้ และพยายามส่งข้อความไปถามถึงสถานการณ์ แต่ก็ไม่สามารถติดต่อได้ ในใจคิดไปว่าลูกตนจะถูกจับตัวไปเหมือนในข่าว หรือเกิดอะไรขึ้นกับลูกตนหรือไม่ คิดไปต่างๆ นานา ก็เลยรู้สึกใจคอไม่ดีเป็นห่วงลูกมาก จนกินไม่ได้นอนไม่หลับ พอช่วงเช้าวันนี้ลูกส่งข้อความกลับมาบอกว่าปลอดภัยดี เท่านั้นแหละตนรู้สึกชื่นใจ สบายใจมากขึ้นมาทันที ซึ่งจากการพูดคุยกับลูกชายตนบอกว่า ตอนนี้ทหารของอิสราเอลได้เข้ามาช่วยคุ้มกันความปลอดภัยแล้ว แต่มีเพื่อนในแคมป์คนงานบาดเจ็บถูกยิงที่ขาอาการสาหัส เพราะต้องรอการรักษานานหลายชั่วโมง แต่ตอนนี้มีทหารเข้ามาช่วย อาการปลอดภัยแล้วไม่ต้องเป็นห่วง นายวิเชียรกล่าวต่อค่ะว่า ตนพยายามพูดคุยกับลูกให้กลับมาเมืองไทยดีกว่าไหม ไม่รวยก็ช่างไม่เป็นไร กลับมาบ้านเถอะ แต่ลูกตนก็บอกว่าขอดูสถานการณ์ก่อนนะพ่อ ซึ่งถ้าตอนนี้ลูกได้ดูข่าวนี้อยู่ อยากจะบอกลูกว่าตอนนี้คิดถึงและเป็นห่วงมาก ด้านนายสราวุธทรงโฉมนายอำเภออุทุมพรพิสัยเปิดเผยว่า วันนี้ตนได้มาเยี่ยมให้กำลังใจกับครอบครัวแรงงานที่ไปทำงานที่ประเทศอิสราเอล พร้อมกับให้คำแนะนำหากต้องการความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆ หรือติดต่อลูกหลานไม่ได้ ก็ขอให้บอกทางเราได้ ทางเราจะเร่งประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ